สวัสดีครับ วันนี้ก็อยากจะมาพูดถึง สิ่งที่ชอบและก็ไม่ชอบ หลังจากที่ใช้ MG3 คันนี้มาได้ สัก 4 เดือน 20,000 กว่ากิโลนะครับผม ก็ หาที่รีวิวไม่ได้ครับ เสียงดังนิดนึงนะครับ เพราะอยู่ใกล้ถนนมาก ก็ขอเล่า background นิดนึงนะครับ อันนี้คือเป็นรถมือหนึ่งคันแรกของผมที่ซื้อมาใช้นะครับ แต่ก่อนก็คันก่อนหน้านี้ก็ใช้รถมือสองนะครับ เป็น Mazda 3 ปี 2010 นะครับ แต่จริงๆผมก็เคยขับมาหลายรุ่นแล้วนะครับ รถแต่ไม่ใช่รถผมนะ เบนซ์ BM รถญี่ปุ่นอะไรก็ขับมาเยอะแล้วครับ ก็พอจะมี ประสบการณ์บ้างว่า feeling แต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์มันเป็นยังไงนะครับ อ๋อแล้วก็เคยยืม <coughs> รถไฟฟ้า ของเพื่อนมาขับอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเพราะตอนนั้นแบบติดใจความแรงของรถไฟฟ้านะครับ แต่ทีนี้ มันก็ดีทุกอย่างครับรถไฟฟ้า ยกเว้นว่ามันไม่สะดวกต่อการใช้ชีวิตของผมนะครับ เพราะว่าผมอยู่คอนโด มันก็ไม่มีที่ชาร์จ แต่ถ้าใคร มีบ้านแล้วอยู่บ้านผมก็เชียร์รถไฟฟ้าเลย เพราะว่าชาร์จที่บ้านได้สะดวกนะครับ เคยยืมรถไฟฟ้าของเพื่อนมาใช้แล้วแบบ ลำบากหาที่ชาร์จมากครับ <laughs> บางทีไปถึงปั๊มแล้ว ช่องชาร์จใช้ไม่ได้หรือเต็มรอคิวอะไรเงี้ย เราต้องรีบไป นะครับ ก็เลย ไม่ได้ซื้อรถไฟฟ้า ทีนี้ก็เลยมาลองหาความหลังของผมก็คือ ไม่ใช่ความหลังสิ background คือผมเป็นคนโสดนะครับ ก็ไม่ได้มีคู่ไม่อะไรส่วนใหญ่ก็ขับรถคนเดียว ก็จะมีสาวๆมานั่งเบาะหน้าบ้างนานๆครั้ง ฉะนั้นเบาะหลังเนี่ยก็ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เอาไว้เก็บของวางของอย่างเดียวนะครับ ก็จะไม่ได้เน้นว่ามันต้องกว้างอะไรมากมายข้างหลัง คันนี้ก็จะเหมาะ ผมก็เลยมองหารถ คันเล็กๆ แต่แรงนะครับ เพราะว่าเน้นใช้ในเมือง เร่งแซงทันใจอะไรเนี้ย พอดีช่วงที่มองหาก็มีรุ่นนี้ออกมานะครับ รถเล็กก็ถูกใจครับ แล้วก็เป็นไฮบริดที่ แรงด้วยเขาบอกว่าเป็นแบรนด์เป็นรุ่นที่global นะครับทำแล้วผลิตขายทั่วโลกนะครับ ก็ ราคาก็ไม่แพงครับ ตอนนั้นโปรก็ได้มา59,999นะครับ ก็วันนี้เพิ่งไปล้างรถมา ก็เลยมารีวิวซะหน่อยนะครับ ใช้มาประมาณ 20,000 กว่าโลเพราะเพิ่ง เข้าไปเช็ค ระยะ 20,000 โลมานะครับ อาจจะเล่าอะไรก่อนดี <laughs> เล่าอะไรก่อนดีความชอบจริงๆก็ชอบทุกอย่างนะครับ มีเรื่องที่ให้หงุดหงิด ใจเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองครับมาดูกันก่อนล้อเนี่ยเขาก็บอกว่า เห็นนักรีวิวเขาบอกที่ยางติดรถเนี่ยเราไม่ค่อยคุ้นนะครับ มันเป็นยี่ห้ออะไรอะ Lancaster นะครับเราก็จะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ผมก็เพิ่งเคยได้ยินเนี่ยแหละ ยางนี่เขารับประกัน 20,000 โลนะครับมีรับประกันด้วย ผมก็หลุดประกันไปแล้วเพราะ 20,000 กว่าโลแล้วนะครับ ก็สำหรับผมที่ใช้ในเมืองมาก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ไม่ได้ว่ามันจะเพราะเราก็ไม่ได้ขับไวอะไรมากเนาะในเมืองคือผมใช้ชีวิตในกรุงเทพเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ก็ขับทุกวันนะครับ วันละหลายกิโลอยู่ ก็ดอกยางก็ยัง ดีอยู่นะครับ 20,000 กว่าโลแล้วนะครับ จริงๆก็อยากจะเปลี่ยนแต่ว่ามันยังดีอยู่ก็เลยไม่รู้ กี่โลเขาถึงจะเปลี่ยนยางทีครับ ผมกะว่าสัก 50,000 นะก็อาจจะไม่ถึงนะครับก็ ว่ากันอีกที ตอนซื้อ ของแถมที่เซลล์ให้ก็ ไม่ได้มีอะไรมากก็แถมกล้องผมดูกล้องก่อน เป็นกล้องติดรถยนต์นะครับ กล้องหน้ารถเนี่ยเป็นของ MG เลยนะครับ ของ MG ก็เป็นกล้องหน้าหลังนะครับ ก็ติดเซลล์ติดแถมมาให้ มันจะมี ตอนติดแล้วผมมองเซลล์ไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่ครับว่ามันปรับได้ไหมอะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะมีเนี่ยเลนส์ มองยังไงดีวะ เนี่ย ผมว่ามันปรับมุมได้ไหมก้มเงยอะไรเงี้ยเขาก็ไม่รู้จนผมแบบ งมอยู่นานมากเลย หลายวันกว่าจะเจอว่าอ๋อมันปรับตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าตอนติดตอนแรกมันเชิดขึ้นอย่างเงี้ย นะครับเสร็จแล้วก็หมุนตรงนี้ได้นะครับปรับคันนี้คือเซลล์แถมมา ก็โอเคนะครับ ส่วน MG 3มันก็จะมีอยู่2รุ่นนะครับ D กับ X D กับ X X เป็นตัวท็อป จริงๆชอบสีดำครับแต่ว่า ก็อยากได้ตัวท็อปคันนี้เป็นรุ่น X นะครับเป็นตัวท็อป ก็ จะเป็นสีขาวเงี้ย เบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้า กึ่งหนัง อันนี้ยังไม่ได้แกะดีเท่าไหร่ อัตราเร่งดีมากครับ เดี๋ยวไป พูดในรถดีกว่าเสียงมันดัง ก็เข้ามาในรถแล้วนะครับมาซูมเอาหน่อย กุญแจแถมให้เป็นกุญแจ keyless นะครับอันนี้ ผมซื้อเคสใส่กุญแจมา ก็กดเปิดก่อนนะครับเริ่มร้อน สตาร์ทนี่เงียบมากครับเหมือนรถไฟฟ้าเลย แอร์ก็ทำงานทันทีนะครับ โทษทีครับไมค์ผมเป็นไมค์แบบเนี้ย <laughs> ก็เลย เหน็บปากไม่ได้ ถือบ้างไม่ถือบ้างเสียงก็เข้าๆออก มาเล่าถึงอัตราเร่งนะครับก็ แรงเหมือนรถไฟฟ้าเลยครับ ข้อดีของคันนี้นะครับก็ สิ่งที่ชอบแล้วกันนะไม่ใช่ข้อดีข้อเสียสิ่งที่ชอบก็คือมันเร่งแซงทันใจนะครับ ปื๊ดปานเหมือนรถไฟฟ้าเลย นะครับ ก็ประหยัดน้ำมันตั้งแต่ เดี๋ยวให้ดู จอก่อน อันนี้ ระยะทาง สิ่งที่ไม่ค่อยชอบก็คือ ไอ้ เลขไมล์รวมมันน่าจะเอาไว้ตรงกลางให้ดูเห็นตลอดนะครับแต่นี้พอ เปลี่ยนได้มันก็ไม่เห็นมันเลื่อนหนี เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีมันน่าจะเป็นเลขอยู่ตรงกลางให้ดูว่า ไมล์รวมมันกี่กิโลนะครับ อันนี้ตอนนี้คือขับมา 21,355 กิโลเมตรนะครับ ก็ส่วนใหญ่อัตรา สิ้นเปลืองผมเติม E20 เป็นหลักนะครับ บางทีก็เติม E อะไรนะโซฮอล์95 บ้างนะครับแต่หลักๆก็เติม E20 อัตราก็อยู่ไม่ต่ำกว่า 20 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ บางทีวิ่งไกลๆนิ่งๆยาวๆอาจจะได้ถึง 23 แต่ก็ยังไม่ได้เยอะมากมายขนาดนั้นนะครับก็ไม่ต่ำกว่า 20 กิโลลิตรแล้วกัน นะครับใคร สงสัยเรื่องอัตราสิ้นเปลืองก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาดูจอนะครับจอก็ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นรูป รถ <laughs> เราว่าอะไรดี ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ก็พูดอาจจะยังไม่คล่องเท่าไหร่สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามได้ นะครับเบาะข้างก็จะเป็น เบาะผ้านะครับ เนี่ยช่องว่างระหว่างนี้ก็จะ แคบหน่อย ใครจะ โดยสารหลายคนก็อาจจะแคบๆนิดนึงนะครับ อันนี้ผมเอาที่พิงศีรษะเบาะหลังออกนะครับเพราะมันบังกระจกหลังผมก็เลยเอาออกเลยเพราะว่ายังไงก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว มุมมองมันจะแคบนิดนึงนะครับอันนั้นที่เห็นดำๆตรงนั้นคือ กล้องหลังนะครับกล้องที่เขาแถมมาให้กล้องหน้าบวกกล้องหลัง โอเคนะครับข้างหลังก็จะ ประมาณนี้
I didn't understand that.
ขออภัยครับ Google Play มันพูด คลิปนี้ไม่ตัดนะครับผมก็พูดไปเรื่อย แล้วก็ ช่องเก็บของอาจจะ เล็กๆครับไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายพอได้ใส่ของ คือมาสด้า 3คันเก่าผมมัน ใหญ่มาก ตรงนี้จะเป็น ซอฟต์ทัชนะครับจอกลาง แล้วก็ตรงนี้จะมีให้เชื่อมต่อ Apple CarPlay กับ Android Auto นะครับ ผมใช้ Android นะครับก็ ต่อดีแต่ ปัญหาที่เจอก็คือ มันมีหลุดบ้างนะครับ Android Auto เนี่ย ผมจะต่อให้ดู ต่อง่ายนะครับก็บลูทูธเข้าไป มันก็ชื่อ MyMG นะครับ เชื่อมต่อแล้วมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ กำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับ <coughs> แล้วทีนี้ปัญหาที่ผมพบ ถ้าผมต่อ Android Auto นะพอต่อเสร็จมันก็จะเข้า จอนี้นะครับแผนที่แล้วก็เพลง แล้วแต่เราก็สามารถเลือกได้นะตรงนี้ ว่าจะให้มันแสดงอะไรบ้างนะ ตรงนี้นะ ปึ๊บปึ๊บนะ ไม่ใช่ <laughs> นี่เราจะดับ ขวาซ้ายได้นะครับ โอ้ยช้า อ่ะเล่าต่อแล้วกัน ปัญหาที่พบ ก็คือเวลามันเข้าแผนที่ มันจะสว่างตลอดครับ มันไม่เข้าโหมดมืดให้ผมอ่ะผมไม่รู้มันเป็นที่มือถือผมหรือเป็นที่ ซอฟต์แวร์ของรถมันสว่างนี่มันแยงตา นะครับก็เปิดได้เลยนะนี่ แหงมันเนี่ย <laughs> เสียงก็โอเคนะครับ อย่าเปิดนานครับเดี๋ยวติด ลิขสิทธิ์ เอาเดี๋ยวผมจะติดลิขสิทธิ์ยังเนี่ยเอาลดเสียงก่อน หยุดไม่ได้ โอเคหยุดได้แล้ว นี่ลำโพงกดตรงนี้ครับ อย่างคันนี้ผมก็ถอยจากศูนย์มาเมื่อวันที่19 เดือน 9 ปีที่แล้วนะครับ กี่เดือนแล้วเนี่ย9 10 11 12 1 2 3ก็เกือบจะ6 เดือนเต็มแล้วครับขับไป 21,000 กว่ากิโลนะครับ สิ่งที่ไม่ชอบก็คือระบบ อัตโนมัติของมันเนี่ยแหละครับ <laughs> เตือนออกนอกเลนลองดู นี่ระบบเตือนออกนอกเลนอะไรเงี้ยมันชอบเตือนปิ๊บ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 รำคาญคือเส้นจราจรในกรุงเทพมันชัดบ้างไม่ชัดบ้างอะไรเงี้ย มันก็บางทีก็ร้องมั่วซั่วแล้วดึงพวงมาลัยกลับอะไรเงี้ยครับ เราก็ต้องมาปิด ระบบอย่างนี้ครับมาปิด ไม่ให้มันร้องทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งที่ดับเครื่องและสตาร์ทรถใหม่ เราว่าสตาร์ทใหม่มันก็จะจำค่าแล้วก็ระบบก็ทำงานเพราะเป็นระบบความปลอดภัยของมัน แต่ถ้าใครใช้รุ่นรองท็อป รุ่นดีก็จะไม่มีระบบนี้ครับผมว่าสบายดี ถ้าให้ผม กลับไปออกใหม่ผมน่าจะออกรุ่นรองท็อป เพ <laughs> ราะชอบสีดำเพราะสีขาวมันเปื้อนง่ายเลยครับเนี่ย มันเราทำอะไรหกบ่อยมันเปื้อนง่ายอันนี้ก็เป็น พลาสติกเงาด้วยตรงนี้ก็เงานะครับ เงา เปื้อนง่ายและสีขาวด้วยช่องนี้ผมก็วางของอะไรวางเหรียญบ่อยมันก็ เปื้อน ส่วนที่วางขวดน้ำอะไรก็โอเคครับมีช่องวาง แก้ว2ช่องนะครับ อันนี้ที่วางของอันนี้ใส่โน่นนี่นั่นนิดหน่อย อันนี้เป็นแท่นชาร์จไว้ปลายเหรียญครับวางปั๊บมันก็จะเริ่มชาร์จ เริ่มชาร์จแต่ว่า ช้า <laughs> ชาร์จช้าไม่รู้มันส่งมากี่วัตต์แล้วก็มีช่องอันนี้นะครับ USB นี่ก็ช้าเหมือนกัน ผมก็เลยไม่ค่อยชาร์จเท่าไหร่ ไม่รู้เขาปล่อยมากี่วัตต์ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้พูดในฐานะคนไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเครื่องยนต์อะไรนะครับก็คือ เป็นรถป้ายแดงคันแรก ความรู้สึกของเรา แล้วมีอะไรต่ออีก อ๋อแล้วก็อีกอย่างครับ พอดีผมอยู่คอนโด ที่จอดรถมันน้อยเราก็ต้องจอดขวางคันอื่น ก็เวลาเราเข้าเกียร์ว่าง มันก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ ก็เราสตาร์ทรถอยู่อย่างนี้ใช่ไหม เราก็ต้องเหยียบเบรกนะครับแล้วก็กดให้ปุ่มออโต้นี้ฟางเนี่ยมันดับเสร็จแล้วก็ดับเครื่องนะครับปาบ เสร็จแล้วกดตรงนี้4ที1 2 3 4ไฟมันจะขึ้นเหยียบเบรกนะครับแล้วเข้าเกียร์ N แล้วก็ออกไปได้ เข้าไปออกจากรถมานะครับ ออกจากรถมาเสร็จ ล็อกรถได้ แล้วเราก็ เข็นได้ เข็นได้นะครับแต่ว่าปัญหาคือถ้าเกิดออกจากรถปุ๊บล็อกเสร็จ เสือกลืมของเข้าไปเปิดประตูจะเอา มันก็ล็อกล้ออัตโนมัติ แต่ว่าช่วงนี้มันแห้งหรืออะไรไม่รู้ มันไม่ล็อกมันยังเข็นได้อยู่แต่ถ้าปกตินี่คือมัน เข็นไม่ได้แล้วนะถ้าเปิดคือมันเข้าโหมดล็อกผมว่างงๆกับระบบมันอยู่เนี่ย คือมันเพิ่งเป็นนะครับ คือปกติถ้าล็อกแล้ว เฮ้ย ถ้าเปิดประตูอีกครั้งนึงมันก็กลับไปล็อกล้อเหมือนเดิมต้องเข้า ขั้นตอนล้อใหม่เหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้นะครับ ครับเปิดให้ดู ข้างหลังนี่นะครับ ว่ากว้างแค่ไหน ของผมมายัดไว้ข้างหลังเนี่ย ก็พอใส่ได้นะครับก็คนโสด เล็กๆน้อยๆไม่ได้มีบรรทุกอะไรได้เยอะก็จะมีที่บังตาให้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครอยากรู้อะไร สงสัยอะไรเกี่ยวกับ รถรุ่นนี้ก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ